วันนี้ผมจะแนะนำการประกอบฝาสูบของเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด ที่อยู่ใน Vios นะครับ อันดับแรกเราก็นำประเก็นฝาสูบ นี่นะครับ ไปพ่นสเปรย์ทองแดงนะครับ นี่นะครับสเปรย์ทองแดงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเราจะไม่ใช้กาวติดนะครับเพราะว่า ถ้าใช้กาวเนี่ยมันจะเกิดปัญหามันจะ เลอะเทอะไปอุด ท่อน้ำอุดอะไรทำให้มันท่อน้ำตัน ทำให้แบบจะไปอุดตาน้ำอ่ะทำให้ตาน้ำตันทำให้เกิดความร้อนได้ฉะนั้นใช้สเปรย์ทองแดงนะครับ นี่ครับซื้อมา กระป๋องหนึ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบนะครับที่เห็นตอนนี้ก็เห็นมียี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับพ่น พ่นสเปรย์ทองแดงนะครับตรงประเก็นฝาสูบจนให้มันเป็นสีทองแดงนะครับ พ่นทั้งสองด้านเลยนะครับพ่นทั้งสองด้าน อย่าไปพ่นตรงฝาหรือเสื้อสูบนะครับ ให้พ่นเฉพาะประเก็นนะครับ แล้วก็นำไปใส่นะครับ เนี่ยพ่นจนมันกลายเป็นสีทองแดงนะครับเนี่ย ให้มันกลายเป็นสีทองแดงทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็มาประกอบใส่นะครับใส่ลงไปแล้วก็ใส่ฝาฝาสูบนะครับ แล้วก็เอาน็อตใส่นะครับ ใส่เป็น ทะแยงนะครับใส่จากด้านในไปก่อน เป็นวนออกเป็นก้นหอยนะครับถ้าเรากรณีขันขันฝานะครับ ถ้าเราขันออกเนี่ย เราจะต้องวนเข้านะครับด้านนอกไปด้านในให้เป็นลักษณะก้นหอยนะครับ การขันเข้าก็ขันตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าขันออกเนี่ยจะเป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับตัวตัวขันตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้า ตัวที่หก แล้วก็ตัวที่เจ็ด แล้วก็ตัวที่แปดนะครับแล้วก็ตัวที่เก้า แล้วก็ตัวที่สิบนะครับ ทั้งหมดมันมีน็อตอยู่สิบตัวนะครับ Vios ขันใช้ด้ามด้ามแข็งนะครับ ขันพอประมาณก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ประแจปอนในการมาขันอีกทีหนึ่งนี่ครับ ขันพอประมาณนะครับใช้ด้ามแข็งนี่ขันพอประมาณ ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับขันไล่ตามที่ ผมบอกเนี่ยครับ จากนั้นเราก็ใช้ประแจปอนนะครับมามาขันอีกทีหนึ่ง ใช้ประแจสิบสองเหลี่ยมนะครับ สิบสองเหลี่ยมเบอร์ประมาณเบอร์แปด แปดจุดเก้านะครับ เป็นของขัน ขันเครื่องหนึ่ง เอ็น แซด โดยเฉพาะขันน็อตฝาสูบโดยเฉพาะนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ประแจปอนขันนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านิวตันเมตรนะครับ เราใช้ประแจปอนขันยี่สิบเก้านิวตันเมตรก่อนนะครับ นี่ครับขันขันไล่ก่อนนะครับ อันนี้ผมผมขันไว้แล้วนะครับ สาธิตให้ดูเฉยนะครับ ให้มันประแจปอนลั่นแก๊กแก๊กสองทีก็พอนะครับไม่ต้องขันต่อ อยู่ที่ยี่สิบเก้านิวตันเมตรนะครับตั้งตั้งเอาถ้าสมมุติว่าประแจปอนมีหน่วยเป็นฟุตก็ให้เทียบเอานะครับ เทียบเอา จากนั้น เราก็ใช้ ใช้ด้ามแข็งนะครับมาขันเก้าสิบองศาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับสำหรับผมใช้ด้ามแข็งนะครับมาขันเก้าสิบองศานะครับ รอบหนึ่งสักว่าเก้าสิบองศานะครับก็คือ ถ้ามันขนานตรงๆนี้ก็ ต้องขันกลับมาอย่างนี้นะครับ นี่คือเก้าสิบองศาครับถ้าขันไปอีกจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าขันอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นสามร้อยหกสิบแต่ว่านี่ใช้แค่ ขัน เก้าสิบองศาเที่ยวเดียวนะครับหลังจากที่เราขันประแจปอนยี่สิบเก้านิวตันเมตรแล้วก็ ขันเก้าสิบองศานะครับเนี่ยแค่อยู่ก็ประมาณนี้ มาแค่นี้ครับเพราะว่า น็อตแต่ละตัวหรือเครื่องแต่ละยี่ห้อมันก็ขันต่างกันนะครับไม่ได้ขันยี่สิบเก้าเหมือนเหมือนกันทุกเครื่องนะครับ แล้วแต่ว่ายี่ห้อนั้นๆใช้น็อตเบอร์อะไรใช้น็อตอะไรนะครับ นี่ครับ สมมติว่าตั้งแบบนี้ นะครับอันนี้สาธิตให้ดูเฉยนะครับเพราะผมขันเสร็จแล้ว เนี่ยมาประมาณนี้จะเป็นเก้าสิบองศาพอดีครับ จากนั้น เราก็ประกอบ เอ่อราวลิ้นนะครับ ประกอบเพลาราวลิ้น เพลาราวลิ้นนะครับ สองฝั่งนะครับฝั่งไอเสียฝั่งไอดีสังเกต ฝั่งไอดีนะครับมันจะมีตัวหนาๆอย่างนี้ครับ ฝั่งไอเสียมันก็จะมีแค่ จานสเตอร์เพียงเดียวนะครับ ใส่ส่วนประกับมันก็ใส่ให้ถูกนะครับ มันจะเป็นตัว I นะครับท่อ ไอ ดี เนี่ย อันนี้ก็เป็น ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไอ สี่ ไอ ห้า นะครับอันนี้ก็เป็น อี หนึ่ง อี สอง อี สาม อี สี่ อี ห้า นะครับ ลูกศรมันจะหันไปฝั่งนู้นนะครับ ใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเบอร์สิบ ตรงประกับแค่นั้นเองนะครับ ส่วน นี้ผมก็เอาถุงพลาสติกอุดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใส่หัวเทียนไปแล้วมันจะเวลาหมุนเครื่องมันจะมีแรงอัดนะครับถุงพลาสติกอุดไว้ก่อนกันน็อตกันอะไรตกลงไปนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่โซ่นะครับใส่โซ่ตาม mark มาเลยนะครับเนี่ยครับ เพลา เพลาราวลิ้นของของ ไอ ดี เนี่ยก็จะมีขีด mark นะครับเนี่ยฮะ ให้มันตรงมาตรงนี้นะครับตรงตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งฝั่งไอไอเสียนะครับมันก็จะตรงนี้ เนี่ยมันจะมีขีดอยู่ เนี่ย ขีดอยู่ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็มีขีดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยขีดเขาจะ mark ไว้ แล้วก็ใส่ตามนี้นะครับ ส่วนด้านล่างด้านล่าง นี่ครับด้านล่างมันก็จะเป็น สีส้มนะครับมีจุด มีจุดให้มันจุดอยู่ตรงกลาง สีส้มของโซ่นะครับที่เขา mark ไว้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น ไม่ใช่สีส้มนะครับโทษทีสีเหลืองนะครับสีเหลือง ข้างบนจะเป็นสีส้มครับ นี่ครับเป็นเป็น มันจะเป็นจุดอยู่นะครับจุดอยู่ข้าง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 ๆเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะมี มันจะมีจุด มันจะมีจุด จุดบอกนะครับ ส่วนไอ้จุดนั้นก็จุดตรงปลายปลายเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะมี จุดวงกลมมันต้องหันขึ้นบนนะครับชี้ขึ้นด้านบน นี่ครับฝั่งสีส้มสองอันนะครับเนี่ย สีส้มสองฝั่งให้มันตรงนะครับตรง mark ตามนี้ครับ ที่จริง เครื่องบางรุ่นก็ไม่มีไม่มีสี mark ก็ได้ไม่ไม่ต้องเป็นสีก็ได้นะครับขอให้ mark มันตรงแต่ว่านี่ เพื่อกันการผิดพลาดนะครับเขาก็เลย mark เป็นสีไว้นะครับเราก็เอาทำตามสีเลยมันมันง่ายครับแล้วก็มีความผิดพลาดน้อยครับ หลังจากเราตั้งเสร็จแล้วเราก็หมุนดูเครื่องนะครับรอบหนึ่งว่ามันถูกไหมครับ หมุนดูนะครับ ส่วนสีมันก็จะหนี หนี mark ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบรอบก็ก็หลายรอบอยู่นะครับ แล้วก็หมุนดูกันว่าว่าถ้ามันมันรอบมันผิดมันจะ ลูกสูบมันจะชนกับวาล์วนะครับ ส่วน ลูกสูบมันก็จะขึ้นหนึ่งกับสี่พร้อมกันแต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งจุดระเบิดนะครับฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่ง overlap ก็สังเกตจากไหนนะครับสังเกตจากเนี่ยครับ ลูกเบี้ยวนะครับลูกเบี้ยว หัวเทียนจะจุดระเบิดนะครับ เรียงอย่างครับหนึ่ง สาม สี่ สอง แล้วก็มาหนึ่งสามสี่สองวนอยู่อย่างนี้แหละครับ เรื่อยๆครับ การประกอบมันก็อันนี้เราไม่ได้ ให้ประกอบให้ดูนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรครับด้านหน้าก็มีใส่ฝาครอบ แล้วก็มูเล่สายพานแล้วก็ไอ้พวกปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบเข้าไปนะฮะอันไหนขาดส่วนฝั่งนี้ก็มี ท่อ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี แล้วก็พวก ท่อน้ำมันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็มี พวกท่อน้ำท่ออากาศแล้วก็พวกยึดยึดยึดสายไฟยึดอะไรอย่างเงี้ยส่วนด้านหลังก็เป็น ยึดท่อไอเสียนะครับมันก็มีแค่นั้นแล้วข้างบนก็ครอบฝาลงไปนะครับ แล้วก็ใส่คอยใส่อะไร แล้วก็ทดสอบสตาร์ทเครื่องครับ เป็นว่าคลิปก็มีจบจบคลิปแค่นี้ครับสำหรับผู้ที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ